ไว้ทุกทีใจไม่ค่อยดี หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม หยุดน่ารักสักวันจะได้ไหม
สวัสดีทุกคนครั
สวัสดีครั
บ สวัสดีชาวซนๆทุกคนครับ
บ คร
สวัสดีคัรับโห
บสวัสดีครับโอ้
มากันเยอะมาก สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ส่งเสียงกรี๊ดดังๆนะครับให้กับเฮียเหรียญและหนูเกื้อด้วย
ครับสวัสดีครับพี่แบม
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บขึ้นมาคุยด้วยได้เปล่าวะ
โอ้ยได้เลยพี่แบม ไม่เจอพี่แบมนานมากคิดถึง
นานมากคิดถึงมากๆเลยจริงๆนะฮะแต่บอกเลยตอนนี้
นานมาก
รู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยอะ รู้สึกไม่ค่อยดีเลยตอนเนี้ย
ทำไมอะครับ
ความรู้สึกดีๆมอบให้กับเฮียและหนูหมดแล้วเนี่ย
อุ๊ยชอบนะครับ <laughs> ขอเก็บไว้เล่นได้ไหมครับ
เก็บไว้เล่น
พี่แบมเล่นไปแล้ว
ได้เลย โอ้โหจริงๆเลยนะฮะอ้าวทักทายซนๆกันหน่อยเร็วทั้งสองคนเชิญเลยครับ
อืม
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 สวัสดีครับสวัสดีชาวซนๆทุกคนเลยครับ
เห็นมารอตั้งแต่เช้าแล้ว ทานข้าวกันหรือยังครับ ยังไม่ได้ทานเหรอฮะ ทานแล้ว
ทานแล้วยังไม่ได้ทานก็อิ่มใจแล้วตอนนี้ ใช่ไหม อิ่มใจแล้วโอ้โหถือว่า ปังมากๆ ดีใจแทนทั้งสองคนมากๆเลยจริงๆเพราะว่าคืนนี้
เออขอบคุณมากครับพี่แบม
อี พี สิบเอ็ด ใช่ไหมฮะกำลัง on air อยู่แต่ว่ามีแฟนๆแบบท่วมท้นมากๆ ที่แบบว่าให้การสนับสนุน นุนิวล่ะ อะไรดีนะ
ดูบ้างครับ อืม อืม ผมเลือกลิปให้เฮียแล้วกันครับ
เออ
ทำไมครับ เพราะว่าปากเฮียดูนุ่มครับ ปากสวยด้วย
ปากสวยก็เดี๋ยวปากสวยอ่ะยังพอเห็นแต่ปากนุ่มอ่ะ รู้ได้ไงครับ
เอาอย่าขยี้สิ ปากเฮียทรงสวยครับอืมก็เลยแบบอยากลิปไปลิปมาทาให้
เออ
ยังสวยอยู่ไหมอ่ะครับเป็นยังไง
เนี่ยเหรอ